สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันนะคะกับช่อง YouTube แม่มดพยากรณ์ค่ะ คิวนี้เป็นคิวของชาวลัคนาราศีพฤษภ ดวงชะตาของท่านในช่วงเดือนมิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นอย่างไรกันบ้าง ท่านใดผูกลัคนาแล้วเป็นชาวลัคนาพฤษภ รับฟังคลิปนี้ได้ค่ะ ท่านใดที่ไม่ทราบเวลาเกิดหรือยังไม่เคยผูกลัคนาสามารถดูตามราศีได้ และการพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมเท่านั้น หากมีสิ่งใดตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภดาวตนุลักษ์ดาวตัวตนของท่านคือดาวพระศุกร์ในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบสี่ดาวพระศุกร์ทับเรือนตนเรียกว่าได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีแสดงว่าช่วงระยะนี้ทำอะไรเป็นตัวของตัวเองได้มากขึ้นนะคะและอาจจะมีสิ่งต่างๆที่ทำให้ต้องเข้ามาแก้ไขพูดคุยได้ด้วยเช่นกันนะคะเพราะว่าดาวศุกร์ก็เป็นดาวเจ้าเรือนอริเมื่ออริทับลัคนาก็อาจจะมีลักษณะของอาการเจ็บป่วยไข้เกิดขึ้นได้แต่จุดนี้ทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะและดาวที่เขากุมทับลัคนาของท่านมีตำแหน่งดาวพฤหัสซึ่งได้มาตรฐานดาวที่เรียกว่าจุลจักรพฤหัสเป็นเจ้าเรือนลาภะลาภะทับลัคหมายถึงเจ้าชะตามักจะเป็นคนที่ทำอะไรได้โดดเด่นณช่วงเวลานี้แล้วก็ค่อนข้างจะมีเสน่ห์มีเรื่องของเพศตรงข้ามที่เข้ามาคอยช่วยเหลือค่ะมีเกณฑ์ได้พบเจอคนเก่าคู่คนเก่าหรือว่าได้เดินทางไปในสถานที่เก่าๆสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสายบุญสายกุศลลักษณะแบบนี้อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะแล้วก็ช่วงระยะเวลานี้ท่านอาจจะมีเรื่องของการเดินทางบ่อยด้วยเช่นกันค่ะแต่ว่าถือว่าเป็นจุดที่ดีสำหรับตัวท่านท่านจะมีเรื่องแนวคิดต่างๆที่แปลกแหวกแนวจากคนอื่นในเรื่องของการหารายได้แล้วก็มักจะมีช่องทางของการหารายได้ที่ดีค่ะมีมฤตยูทับลัคนาส่งผลให้ชาวลัคนาราศีพฤษภเป็นคนที่มีความคิดในเรื่องของความบรรเจิดด้านสติปัญญาคิดอะไรแปลกแหวกแนวในเรื่องของการทำกิจกรรมส่วนตัวแม้กระทั่งเรื่องของการงานด้วยเช่นกันนะคะ ทีนี้ดาวอาทิตย์เขาก็กลุ่มร่วมด้วยไปจนถึงวันที่ สิบห้า มิถุนายนพฤหัสและอาทิตย์เป็นดาวคู่มิตรใหญ่เมื่อทับลัคนาของท่านท่านใดที่ทำธุรกิจธุรกรรมเกี่ยวข้องกับบ้านเรือนทำธุรกิจกงสีมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จทั้งสิ้นมีเกณฑ์ของชื่อเสียงอำนาจบารมีที่จะเข้ามาค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นในรอบของปีเกิดปีนี้นะคะย้อนกลับไปดูในทักษาจรของท่านหากท่านใดที่ผูกลัคนาแล้วค่ะ ทักษาจรของท่าน ถ้าดาวพฤหัสไม่ได้ตกตำแหน่งกาลกินีจร ตลอดรอบระยะตั้งแต่ดาวพฤหัสที่ทับลัคนา ท่านจะได้รับคุณประโยชน์ของดาวพฤหัสอย่างเต็มที่เต็มกำลังในเรื่องของการได้เลื่อนยศ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง การปรับเปลี่ยนเรื่องของสถานที่อยู่ปรับเปลี่ยนตำแหน่งงาน หรือการทำอะไรให้เกิดกิจกรรมที่เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีสำหรับตัวท่านค่ะ และในรอบระยะที่ดาวพฤหัสกุมร่วมกับดาวอาทิตย์ ซึ่งได้มาตรฐานดาวที่เรียกว่าอุจจาภิมุข ดาวอาทิตย์ทับลัคมีกำลังในเรื่องของศักยภาพตัวตน ช่วงระยะรอบเวลานี้นะคะ ท่านจะพูดจะทำจะเจรจาสิ่งใด มักได้รับการตอบรับที่ดีจากบุคคลรอบข้าง เป็นที่ปรึกษาของครอบครัวได้ดี ท่านใดที่ติดต่อสื่อสารกับเรื่องของการซื้อขายหลักทรัพย์ใหญ่ มีเกณฑ์จบทั้งสิ้นในช่วงรอบระยะเดือนนี้ทั้งเดือนต้องบอกแบบนี้นะคะ เพราะว่าดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งดี ถึงแม้จะยกมาสู่ภพเรือนการเงินแล้วก็ตามนะคะ ดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งดีทั้งสิ้น เพราะนั้นช่วงรอบระยะเวลานี้อย่าได้อยู่นิ่งเฉยค่ะ ตัวท่านจะมีสิ่งที่ดีๆเข้ามาสู่วิถีชีวิตของท่านอย่างแน่นอนค่ะ และยังมีดาวพระพุธอีกดวงที่กุมร่วมด้วยนะคะ ไปจนถึงวันที่สิบพุธเป็นเจ้าเรือนการเงิน การเงินทับลักษณ์เห็นไหมล่ะคะ หยิบจับสิ่งใดได้ในเรื่องของการเงิน การเงินดิจิตอลการลงทุนมีเกณฑ์กับการถูกหวยรวยเบอร์กับการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง มีเกณฑ์บริวารจะนำพาโชคลาภมาให้ ซื้อเลขที่เกี่ยวกับเด็กทำให้นะคะ นำมาให้จะมีโชคลาภดีๆเข้ามาสำหรับตัวท่านนะคะ ดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินเมื่อทับลัคนาและกุมร่วมกับตำแหน่งดาวดี เหตุที่จะเกิดกับตัวท่านมักจะมาในลักษณะของการเงินที่เกี่ยวข้องกับความสำเร็จทั้งด้านการงานวิถีชีวิตของท่านนั่นเองค่ะ ทีนี้มาดูในภพการเงินของท่านกันค่ะ ภพการเงินมีดาวพระพุธยกมาตั้งแต่วันที่ สิบ มิถุนายนนะคะ เพราะนั้นในช่วงรอบระยะเวลานี้ค่ะ สิบ มิถุนายนจนถึง ยี่สิบเจ็ด ดาวพระพุธเกษตร การเงินเกษตรนั่นหมายถึงการเงินเกิดความเสถียรได้มาจ่ายไปก็จริงนะคะ แต่ว่ารายรับของท่านจะค่อนข้างมั่นคงค่ะ เรียกว่าท่านใดที่ทำอะไรเกี่ยวข้องกับการลงทุน หรืออาจจะมีการไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆ หรืออาจจะมีทรัพย์สินเงินทองเข้ามาให้ท่านได้ชื่นอกชื่นใจ ดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะด้วย ปุตตะกดุมภะมีเกณฑ์ของการสะสมในเรื่องของการลงทุนมองหาช่องทางในเรื่องของการลงทุนเพิ่มลงทุนในช่องทางต่างๆไปอีกมากมาย เรียกว่าเป็นช่วงระยะเวลาที่ชาวลัคนาราศีพฤษภจะเรียนรู้สิ่งต่างๆได้ดีนั่นเองค่ะ และดาวอาทิตย์ยกมากุมร่วมเกิดเป็นดาวคู่สติปัญญาอาทิตย์ได้ตำแหน่งราชาโชคอยู่ในราศีเมถุนเพราะฉะนั้นโชคลาภมักจะมาจากหลักทรัพย์ใหญ่สินทรัพย์ใหญ่มีเกณฑ์ได้รับมรดกมีเกณฑ์ได้รับในเรื่องของเงินจัดสรรปันส่วนในบ้านมีเกณฑ์กับเรื่องของการลงทุนแล้วเกิดการสำเร็จเกิดการได้การเงินก้อนใหญ่เข้ามาในช่วงรอบระยะเดือนนี้ทั้งเดือนเลยนะคะต้องถือว่าเป็นจุดดีสำหรับตัวท่านค่ะทีนี้ สิบสี่ มิถุนายนดาวศุกร์ก็ยกมากุมร่วมพุธศุกร์เป็นดาวคู่ธาตุน้ำดาวธาตุน้ำมาอยู่ในราศีธาตุลมก็เป็นธาตุคู่มิตรกันเพราะนั้นส่งเสริมกันในเรื่องสิ่งต่างๆที่จะทำให้เจ้าชะตาประสบความสำเร็จทั้งสิ้นในด้านของการหารายได้การหาการเงินนะคะต้องบอกว่าเป็นช่วงรอบระยะเวลาที่ใครมีไอเดียใครมีโปรเจกต์ใครมีเรื่องแนวคิดของการหารายได้หรือก่อนหน้านี้เคยมีการติดต่องานกับระบบองค์กรใหญ่หน่วยงานราชการต่างๆหรือโครงการใหญ่ที่ท่านจะได้ทำท่านมีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มและจับมือทำอาจจะเป็นในลักษณะของ partner ก็ได้หรือว่าทำคนเดียวก็ได้ธุรกิจต่างๆจะมีการขยับขยายท่านอาจจะมองเห็นช่องทางอย่างเช่นว่าท่านทำไปแล้วแล้วมองเห็นช่องทางของการสร้างแฟรนไชส์ให้กับตัวเองนะคะหรือว่าอาจจะเป็นช่องทางของการต่อยอดการงานการเงินต่อไปซึ่งเรียกว่านวัตกรรมของเทคโนโลยีท่านจะสามารถนำมาใช้ปรับให้เข้ากับยุคกับสมัยได้ดีนั่นเองค่ะ ส่วนเรื่องของการเงินหลังจากวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ดาวพุธดาวเจ้าเรือนการเงินยกมาสู่ภพสหัชชะช่วงระยะเวลานี้ให้มีการติดต่อ connection การสื่อสารการพูดคุยเพื่อนฝูงนำโชคลาภมาให้เพื่อนฝูงมักจะมีในเรื่องของการเดินทางร่วมกันหรือการเดินทางของท่านการ connection ของท่านจะนำพาซึ่งสิ่งดีๆมาให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภนั่นเองค่ะนี่มาดูในภพลาภะของท่านกันนะคะลาภะหมายถึงผลประโยชน์หมายถึงเพื่อนมิตรสหายหมายถึงสิ่งที่ได้นอกเหนือจากรายได้ประจำหรืออาจจะเกี่ยวกับยศชื่อเสียงตำแหน่งต่างๆมีดาวราหูกุมอยู่ราหูเป็นดาวเจ้าเรือนการงานการงานมาอยู่ในภพลาภะ เล็งกับบ้านของคู่ศัตรูแต่เดือนนี้ไม่ต้องกังวลค่ะเพราะเจ้าบ้านเขาอยู่ในตำแหน่งดีทับตนุแล้วก็ยกมาอยู่ในภพการเงินภพสาชะเพราะนั้นช่วงระยะเวลานี้มีเกณฑ์ได้พบเจอมิตรสหายจากการเดินทางมีเกณฑ์เดินทางไปพูดจาเจรจาพบปะสื่อสารเกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานกับการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงการงานนั่นเองค่ะ และช่วงรอบระยะเวลานี้เรียกว่าท่านมักจะมีเซนส์มีสื่อลางสังหรณ์สัมผัสที่ค่อนข้างแม่นยำดาวอังคารมาทับในเรือนวินาศเรียกว่าได้ตำแหน่งเกษตรในภพนี้ท่านจะรู้ทันท่านจะสามารถใช้ความขยันความอดทนของท่านได้เป็นอย่างดีค่ะเมื่อดาววินาศได้ตำแหน่งวินาศเรียกว่าอยู่ในบ้านของตนความลับต่างๆท่านสามารถรู้จุดรู้ตำแหน่ง เรื่องของการที่จะจัดวางสิ่งต่างๆได้ดี และช่วงรอบระยะเวลานี้อาจมีบางสิ่งบางอย่างที่เป็นความลับยังเปิดเผยไม่ได้สำหรับตัวท่านนะคะ ถือว่ายังคงได้ตำแหน่งที่มั่นคงดีอยู่ สิ่งใดที่ควรเปิดเผยท่านจะรู้ในช่วงจังหวะเวลาชีวิตนี้ว่าท่านอาจจะมีเรื่องที่ต้องแสดงศักยภาพณเวลานั้น หรือเรื่องนี้ควรจะเก็บไว้เป็นความลับ และใครที่ทำงานที่เกี่ยวกับหมวดของวินาศ คุณทนายความการสาธารณสุขการแพทย์การพยาบาล ศาสตร์เฉพาะทางการทุบการทำลายต่างๆนะคะ เรียกว่าอยู่ในโหมดวินาศ จะมีความขยันอดทนได้ดี แต่ภพเรือนวินาศก็เป็นสิ่งที่จะทำให้ทุกอย่างยากขึ้น เพียงแต่เมื่อดาวท่านได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีนั่นหมายถึงท่านจะเข้าใจในวิถีชีวิตที่ควรจะเป็นณรอบระยะเวลาเดือนนี้ค่ะ ทีนี้มาดูในภพการงานของท่าน ภพการงานมีตำแหน่งดาวพระเสาร์ทับอยู่ เพราะฉะนั้นเรื่องของการงานมีเกณฑ์ผู้ใหญ่ช่วยเหลือ ดาวเสาร์เป็นดาวสุภะ สุภะในที่นี้มักจะเป็นคนที่อายุมากกว่าท่าน และก็ได้ผลดีกับคนที่อายุค่อนเยอะไปแล้วนะคะ ประมาณ สี่สิบห้า ปีไปแล้ว จะสามารถตกผลึกความคิด เนื่องจากว่าดาวเสาร์เป็นดาวที่เกี่ยวกับระยะเวลา เป็นดาวโทษทุกข์ เป็นดาวที่อาจจะให้โทษก่อนก็ได้ หรือให้โทษตอนปลายก็ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเมื่อดาวเสาร์มาได้ตำแหน่งเกษตรเรือนสอง เรียกว่าอยู่ในบ้านของท่านในบ้านของคู่มิตร และเจ้าบ้านมาอยู่ในภพลาภะ ท่านจะใช้ความอดทนปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆ ให้สู่โหมดของการสร้างความสำเร็จกับตัวเองได้เป็นอย่างดีค่ะ และช่วงรอบระยะเวลานี้นะคะ ตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงสิบแปด มีดาวพระเกตุทับในเรือนการงาน ช่วงระยะเวลานี้ค่ะ การงานของท่านจะค่อนข้างเยอะ กิจกรรมเกี่ยวข้องกับการงานส่งผลกับความเครียดได้ไหม ก็ต้องได้แน่นอนนะคะ เพราะว่าดาวเสาร์เป็นดาวโทษทุกข์ เมื่อดาวพระเกตุเข้าไปกระตุ้นกิจกรรมทางการงานมีค่อนข้างเยอะ มีเข้ามาให้ปวดหัวให้แก้ไข แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมักจะมาในลักษณะของการเงินและการคิดการสร้างโปรเจกต์ การสร้างตัวตน การสร้างเสน่ห์ การสร้าง connection ของท่าน ส่งผลดีทั้งสิ้นในรอบเดือนมิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภ อย่าได้กลัวอย่าได้กังวลค่ะ เกณฑ์ชะตาชีวิตในรอบระยะเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ชาวพฤษภจะอยู่นิ่งไม่ได้นะคะ และหลายท่านที่มาปรึกษาดิฉันต้องบอกว่าดวงชะตารายบุคคล ดาวบุพกรรม หรือว่าดาววิบากกรรมเก่า ย่อมมีผลแตกต่างกันไป ดาวตั้งรับคือดาวเดิม คือบุพกรรมเดิมที่ตั้งรับ หากเป็นกรรมดีก็จะมีสิ่งดีส่งเสริม หากเป็นดาวบาปเคราะห์กุมร่วมกับดาวไม่ดีนะคะ หรือว่าดาวที่โคจรมาส่งผลกระทบไม่ดี ก็จะรับคุณสมบัติด้านเสียของดาวดวงนั้นไป ก็จะมีความแตกต่างกันตามแต่รายบุคคลนั่นเองค่ะสำหรับเรื่องของคู่ครองคนรักนะคะ ดาวเจ้าเรือนปัตตนิของท่านคือดาวอังคาร ตั้งแต่วันที่สองดาวอังคารมาอยู่ในภพวินาศรอบระยะเวลานี้คู่ครองคนรักอาจจะมีกิจกรรมบางอย่างที่ต้องทำบางคนคู่ครองคนรักอาจจะมีเรื่องของการเดินทางอาจจะไปต่างประเทศอาจจะมีเรื่องของการเดินทางไปที่ธุรกันดารไปในถิ่นที่เป็นความลับหรือมีความลับกับตัวท่านก็อาจจะเกิดขึ้นได้สำหรับคนโสดนะคะรอบระยะเวลานี้ถ้าเกิดท่านจะเจอคู่ท่านอาจจะเจอคู่ในลักษณะของคู่ในแดนไกลคู่ต่างประเทศชาวต่างชาติหรืออาจจะเจอคู่แล้วก็เจอกันทางโซเชียลออนไลน์ลักษณะแบบนี้หรือเป็นคนที่ค่อนข้างเก็บเนื้อเก็บตัวตามรอบระยะเวลาของดวงดาวนะคะ ทีนี้มาดูดาวพระศุกร์ประกอบสถานะหัวใจเงินทองความรักและดาวศุกร์ก็เป็นดาวตัวตนของท่านศุกร์ทับลักความรักทับตัวสุขสันต์หรรษาเรียกว่าได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีไปจนถึงสิบสี่มิถุนายนความรักมั่นคงความรักดีส่งเสริมในเรื่องการงานมีเกณฑ์ได้พูดคุยกับเรื่องเก่าๆมีเกณฑ์คนเก่าจะย้อนกลับมาเจอกันมีเกณฑ์จะได้พบเจอเรื่องของคู่ครองจากการเดินทางนะคะแล้วก็มีเกณฑ์ได้เงินจากเรื่องของความรักพอดาวศุกร์ยกมาสู่ภพเรือนการเงินในวันที่สิบสี่มิถุนายนได้ตำแหน่งจุลจักรยังคงได้กำลังดีแต่ภพเรือนนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องของการสะสมเพราะนั้นเจ้าชะตาอาจจะชอบสะสมคู่ด้วยเพราะดาวที่เขากุมร่วมกันก็เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของพลังทางเพศดาวศุกร์ดาวอาทิตย์นะคะเป็นดาวคู่สมพลดาวพุธดาวศุกร์เป็นดาวคู่ธาตุน้ำเพราะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้มักมากระตุ้นให้ท่านมีเสน่ห์ในตัวทำให้ท่านได้รับในเรื่องของการได้รับการนิยมชมชอบหรืออาจจะชอบบริหารเสน่ห์ในรอบระยะเวลานี้ค่ะมีความรักเข้ามามีการเงินเข้ามามีคนเสนอตัวเข้ามาให้ท่านเลือกถือว่าเป็นช่วงรอบระยะเวลาที่การงานดีการเงินดีความรักเด่นสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภเลยล่ะค่ะ ขอบคุณกันด้วยสำหรับการติดตามรับฟังรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง YouTube แม่มดพยากรณ์ด้วยนะคะเพื่อที่ช่องจะได้อยู่กับท่านไปนานๆค่ะท่านใดสนใจสนับสนุนสมาชิกสมัครมาได้นะคะเพียงเดือนละสองร้อยบาทเท่านั้นท่านจะได้รับฟังคลิปล่วงหน้าก่อนใครค่ะและท่านใดสนใจผูกลัคนากันส่วนตัวแบบมีค่าใช้จ่าย คิว อาร์ Code ด้านล่างท่านใดสนใจร่วมทำบุญปันน้ำใจให้น้องหมาน้องแมวจรสามารถร่วมบริจาคมาได้ที่เบอร์บัญชีด้านล่างขอให้โชคดีเป็นเดือนที่เฮงปังสุดๆแล้วก็ได้รับในเรื่องของการเงินการทองเฟื่องฟูสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะสวัสดีค่ะ